เมื่อโลกไม่มีคำโกหกและพูดกันตรงๆ ผมไปเรียนก่อนนะครับแม่ <laughs> ไปแล้ว
แหม ไปเรียนหรือไปเล่นยาหรือไปเกเรหรือว่าไปแว้นรถล่ะ
เสือกเรื่องของกู <laughs>
อะอะอะ
อ่ะชื่อเออไปหน้าโรงเรียนประสาทบดีเท่าไหร่ครับลุง
เออมันก็ไปตามมิเตอร์เลยนะหนูแต่ว่าถ้าไปตามปกติอะเดี๋ยวลุงได้เงินน้อยเดี๋ยวลุงจะพาเองอ้อม
เพื่อให้มิเตอร์มันขึ้นเงินเยอะๆอ๋อได้ครับลุงแต่ลุงก็น่าเลือดดีนะครับ
ลุงจะได้เยอะๆ อ๋อโอ้ยคนคนพูดแบบนี้บ่อย
โอ้ยถึงโรงเรียนแล้วเออวันนี้ถึงแต่เช้าเลยฮะ เออชื่อเอ้าครูนี่นะ เอ้าครูสวัสดีครับเออเอาเอาไม่ได้กินแล้วสวัสดีครับอ้าวโอ้ คิดว่าสวยหรือไงครับพอไปจะไม่ไหวแล้วนะศรีธัญญาโอ้ระวังยางรถรั่วนะมึง
ฮ่าเอาหนังสือขึ้นมาค่ะนี่ได้แล้ว
ชึบวิชานาริโตะ
นายโมหนังสือเรียนของเธอไปไหน
เออเรื่องของกู
นี่นี่เธอกล้าขึ้นกูกับครูเหรอ
เรื่องเรื่องของกู
เฮ้ยยายงั้นครูให้เธอติดศูนย์ไปเลย
เฮ้ยศรีธัญญาแค่เรียนหนังสือมาเองถึงก็ไม่ติดศูนย์เลยเหรอ
เรื่องของกู